พี่น้องจะบ่ทักบ่ทายแล้วครับรับชมแล้วก็ บ่รู้ว่าอยู่ นำช่องที่ว่าบ่รู้จัก โดนนานแค่ไหนนะครับ พี่น้องต้องสั่งนั่นแหละครับ นี่ก็มันจะเป็นการแค่ว่า <coughs> การเปิดขายการมองต่อยอด แล้วก็ขายย้ายช่อง ของเฮาได้ดีแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องก็ไปเบิ่ง การที่ช่องใดก็ตามครับไลฟ์สดถ่ายทอดสดบ่ว่าจะคุ้นเคยหรือว่าหรือว่าบ่คุ้นเคยก็ตามครับ พี่อาจจะคอมเมนต์หรือว่าพิมพ์ด้วยตัวเลข แบบตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็บ่เป็นหยังนะครับ การที่เฮาจะเอ่อ นะครับอันนี้คือการไปมีส่วนร่วมไลฟ์สดแบบใดจะ ดีนะครับมันจะเป็นการเพิ่มการมีส่วนร่วมการเข้าถึง ให้เฮาได้ดีแล้วก็มันจะเป็นการนำส่งดัน ช่องของเฮาดีครับ ครับ Facebook เอ ไอ เขาจะเป็นว่าเป็นสแปม เป็นสแปมสำหรับไลฟ์หรือว่ากดหัวใจก็ได้ ครับจะเป็นการดีการไปมีส่วนร่วมในห้องต่างๆที่ไลฟ์ สดครับหลังจากนั้นก็ทักทายเจ้าของห้องไลฟ์ก่อนแล้วก็ทักทายเรื่องครับ Facebook เอ ไอ เขาจะเป็นว่าเป็นสแปม เป็นสแปมสำหรับไลฟ์ไปก่อน ก่อนจะเข้ารับชมทุกครั้งให้พี่น้องกดไลค์คือกดถูกใจการเพิ่มการมีส่วนร่วมได้ดีแล้วครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับ ฝากพี่ฝากน้องครับกด ไลค์กดแชร์ได้ นำส่งดัน ช่องของเฮาดีครับ แต่ว่าอย่าลืมครับ Facebook เอ ไอ เขาบ่ให้มันจะเป็นสแปมด้วยคำว่าง่ายของเฮา นั่นแหละครับ แล้วก็บ่ต้อง บ่ต้องส่งสติ๊กไฟล์ครับ โปรไฟล์อย่าลืมนะครับโหมดมืออาชีพนี่ บ่สามารถที่จะ ตั้งชื่อช่องได้บ่คือเพจนะครับ เพจเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมครับ Facebook เอ ไอ เขาบ่ให้มันจะเป็นสแปมด้วยคำว่าง่ายของเฮา นั่นแหละครับ แล้วก็บ่ต้อง บ่ต้องส่งสติ๊กทักทาย จะเกี่ยวกับตัวเลขก็คือเฮาต้อง พิมพ์เป็นตัวอักษรแทนตัวเลขนี่ครับฝากให้พี่พี่น้องครับที่เข้าไปรับชม ช่องต่างๆแล้วบ่อยากจะ กดไลค์กดคอมเมนต์ทักทายนั่นนะครับ อันนั้นก็คือบ่เกิดในห้อง ไลฟ์นะครับก็ทักทายไปเลย ครับแล้วก็อีกอย่างหนึงครับตัวเลขนี่ก็สำคัญคือกันครับตัวเลข เอ่อหลายท่านหลายคนครับ นะครับเพราะว่า Facebook เขาหาจะหาว่าเฮานี่ไปใบหวยให้หวยซึ่งกันแล้วกันเพราะว่าอย่าลืมครับ โหมดมืออาชีพโปรสำหรับชมช่องต่างๆครับ ที่เปิดบ้านไลฟ์สด นั่นแหละครับ พี่น้องหลายช่องครับก็เข้าไปเบิ่งไปรับชมส่วนมากถ้าบ่คุ้นเคยแต่ก็อย่าลืมครับสำคัญที่สุดเข้าไปแล้วทักเจ้าของห้องไลฟ์แล้วก็ ทัก เพื่อนร่วมห้องนำครับ Facebook เอ ไอ จะเกิดในห้อง ไลฟ์ นะครับก็ทักทายไปเลย ครับแล้วก็อีกอย่างหนึงครับตัวเลขนี่ก็สำคัญคือกันครับตัวเลข หลายท่านหลายคนครับเพราะว่ามันจะเป็นชื่อของเราโดยตรงแม่นบ่ครับหรือว่าจะเป็นฉายาหรือนามแค่นั้น เองนี่เองนะครับนี่ก็คือการ ไปมีส่วนร่วมในการพี่น้อง บ่ต้องแสดงความคิดเห็นด้วยสติกเกอร์ เพราะอย่างครับ การที่เราไปแสดงความคิดเห็นด้วยสติกเกอร์นะครับแต่ก่อนใดเดี๋ยวนึกว่ากดหัวใจก็ได้ ครับจะเป็นการดีการไปมีส่วนร่วมในห้องต่างๆที่ไลฟ์ สดครับหลังจากนั้นก็ทักทายเจ้าของห้องไลฟ์ก่อนแล้วก็ทักทายเรื่องครับ Facebook เอ ไอ เขาจะเป็นว่าเป็นสแปม เป็นสแปมสำหรับไลฟ์ทักทาย จะเกี่ยวกับตัวเลขก็คือเราต้องพิมพ์เป็นตัวอักษรแทนตัวเลขไปก่อน ก่อนจะเข้ารับชมทุกครั้งให้พี่น้องกดไลค์คือกดถูกใจอาจจะคอมเมนต์หรือพิมพ์ด้วยตัวเลข แบบตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็บ่เป็นหยังนะครับ การที่เราจะ แบบใดนะครับมันจะเป็นการ เปิดค่าการมองเห็นได้ดี อย่างหนึ่งสำหรับช่องของเรา นะครับมันจะเป็นความรับชมช่องต่างๆครับ ที่เปิดบ้านไลฟ์สด นั่นแหละครับ พี่น้องหลายช่องครับก็เข้าไปเบิ่งไปรับชมส่วนมากถ้าบ่คุ้นเคย นะครับเพราะว่า Facebook เขาหาจะหาว่าเฮานี่ไปใบหวยให้หวยซึ่งกันแล้วกันเพราะว่าอย่าลืมครับ โหมดมืออาชีพโปรนั่นแหละครับ ระบาดที่นี่ครับเขาบอกอ่านถึง ถึงแม้ว่าครับสติกเกอร์จะสื่อความหมายได้ชัดเจนในเรื่องเล่าต่างๆที่พี่น้องต้อง ฟังความหมายในคำว่ามืออาชีพให้ดีนะครับ <coughs> ถ้าพี่น้องเข้าไปรับชมแล้ว พี่น้องอย่าลืมครับให้พี่น้องกดไลค์กับการเพิ่มการมีส่วนร่วมได้ดีแล้วครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับ ฝากพี่ฝากน้องครับกด ไลค์กดแชร์ได้ นะครับเพราะว่า Facebook เขาหาจะหาว่าเฮานี่ไปใบหวยให้หวยซึ่งกันแล้วกันเพราะว่าอย่าลืมครับ โหมดมืออาชีพโปรพี่น้อง บ่ต้องแสดงความคิดเห็นด้วยสติกเกอร์ เพราะอย่างครับ การที่เราไปแสดงความคิดเห็นด้วยสติกเกอร์นะครับแต่ก่อนใดเดี๋ยวนั่นแหละครับ นี่ก็มันจะเป็นการแค่ว่า <coughs> การเปิดค่าการมองเห็น ครีเอเตอร์ดิจิตัลมืออาชีพ นะครับคำว่ามืออาชีพพี่น้องต้องทำให้ได้ครับโหมดมืออาชีพเขา มีให้เราศึกษาอยู่แล้ว ครับผมมีพี่นี่ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆคือเก่า ครับก็มีสาระดีมีประโยชน์ คือเก่านะครับมาฝากพี่ฝากน้อง พี่น้องจะบ่ทักบ่ทายแล้วครับรับชมแล้วก็ บ่รู้ว่าอยู่ น้ำช่องที่ว่าบ่รู้จัก โดนนานแค่ไหนนะครับ พี่น้องต้องสั่งเรื่องครับ Facebook เอ ไอ เขาจะเป็นว่าเป็นสแปม เป็นสแปมสำหรับไล่ได้เพราะว่ามันจะเป็นชื่อของเราโดยตรงแม่นบ่ครับหรือว่าจะเป็นฉายาหรือนามแค่นั้น เองนี่เองนะครับนี่ก็คือการ ไปมีส่วนร่วมในการส่งดัน ช่องของเฮาดีครับ นี่ Facebook เอ ไอ เขาบ่ให้เฮาทำสิ่งนั้น เพราะว่าอย่างนี้ครับ เพราะว่าเขาเขาบอกเลยครับ บอกว่าเฮาเนี่ยอาจจะบ่ตั้งใจครับพี่น้องเขาไปเบิ่ง การที่ช่องใดก็ตามครับไลฟ์สดถ่ายทอดสดบ่ว่าจะคุ้นเคยหรือว่าหรือว่าบ่คุ้นเคยก็ตามครับ พี่ความเข้าใจครับถ้าพี่น้องเปิดโหมดมืออาชีพ อยู่นะครับคำว่าโหมดมืออาชีพกับ Creator Digital มืออาชีพนั่นเองครับคำว่าโหมดมืออาชีพนั่นแหละครับ นี่ก็มันจะเป็นการแปลว่า <coughs> การเปิดค่าการมองไฟล์ครับ โปรไฟล์อย่าลืมนะครับโหมดมืออาชีพนี่ บ่สามารถที่จะ ตั้งชื่อช่องได้บ่คือเพจนะครับ เพจเนี่ยเรื่องครับ Facebook เอ ไอ เขาจะเป็นว่าเป็นสแปม เป็นสแปมสำหรับไลฟ์นี่ครับฝากให้พี่พี่น้องครับที่เขาไปรับชม ช่องต่างๆแล้วบ่อยากจะ กดไลค์กดคอมเมนต์ทักทายนั่นนะครับ อันนั้นก็คือบ่มีความเข้าใจครับถ้าพี่น้องเปิดโหมดมืออาชีพ อยู่นะครับคำว่าโหมดมืออาชีพกับ Creator Digital มืออาชีพนั่นเองครับคำว่าโหมดมืออาชีพเรื่องครับ Facebook เอ ไอ เขาจะเป็นว่าเป็นสแปม เป็นสแปมสำหรับไลฟ์ถ่ายทอดสดแบบใดดีแล้วก็ คอมเมนต์ด้วยสิ่งใดบ่ได้นะครับหรือว่าบ่อยากจะไปคอมเมนต์ ด้วยคำทักทายครับ มักง่ายนะครับเขาเขาเรียกว่ามักง่ายก็เลย คอมเมนต์ด้วยสติกเกอร์ นั่นแหละครับต่อยอด แล้วก็ขยายช่อง ของเฮาได้ดีแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือการไปมีส่วนร่วมไลฟ์สดแบบใดจะ ดีนะครับมันจะเป็นการเพิ่มการมีส่วนร่วมการเข้าถึง ให้เฮาได้ดีแล้วก็มันจะเป็นการได้เพราะว่ามันจะเป็นชื่อของเราโดยตรงแม่นบ่ครับหรือว่าจะเป็นฉายาหรือนามแค่นั้น เองนี่เองนะครับนี่ก็คือการ ไปมีส่วนร่วมในการส่งดัน ช่องของเฮาดีครับ สำหรับชมช่องต่างๆครับ ที่เปิดบ้านไลฟ์สด นั่นแหละครับ พี่น้องหลายช่องครับก็เข้าไปเบิ่งไปรับชมส่วนมากถ้าบ่คุ้นเคยแต่ว่าอย่าลืมครับ Facebook เอ ไอ เขาบ่ให้มันจะเป็นสแปมด้วยคำว่าง่ายของเฮา นั่นแหละครับ แล้วก็บ่ต้อง บ่ต้องส่งสติ๊กเกอร์ Creator ดิจิทัลมืออาชีพ นะครับคำว่ามืออาชีพพี่น้องต้องทำให้ได้ครับโหมดมืออาชีพเขา มีให้เฮาศึกษาอยู่แล้ว แบบใดนะครับมันจะเป็นการ เปิดค่าการมองเห็นได้ดี อย่างหนึ่งสำหรับช่องของเฮา นะครับมันจะเป็นนี่ครับฝากให้พี่พี่น้องครับที่เขาไปรับชม ช่องต่างๆแล้วบ่อยากจะ กดไลค์กดคอมเมนต์ทักทายนะครับ อันนั้นก็คือบ่ ครับผมอีพี่นี่ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆคือเก่า ครับก็มีสาระดีมีประโยชน์ คือเก่านะครับมาฝากพี่ฝากน้อง พี่น้องจะบ่ทักบ่ทายแล้วครับรับชมแล้วก็ บ่รู้ว่าอยู่ นำช่องที่ว่าบ่รู้จัก โดนนานแค่ไหนนะครับ พี่น้องต้องสร้างส่วนร่วมให้พี่พี่น้องๆได้ดีครับสำหรับช่องที่ว่ายังบ่รู้จักกันหรือว่ารู้จักแล้วครับ ทักทักทักเลยครับแล้วก็เจ้าของของไลฟ์เพิ่นพี่น้องจะบ่ทักบ่ทายแล้วครับรับชมแล้วก็ บ่รู้ว่าอยู่ นำช่องที่ว่าบ่รู้จัก โดนนานแค่ไหนนะครับ พี่น้องต้องสั่ง แบบใดนะครับมันจะเป็นการ เปิดค่าการมองเห็นได้ดี อย่างหนึ่งสำหรับช่องของเฮา นะครับมันจะเป็น การสร้างรายได้ของเฮาภายใต้ข้อกำหนด นโยบายของ Facebook เขานะครับ ก็คือการ มีส่วนร่วมนำส่งดัน ช่องของเฮาดีครับ เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมห้องนะครับ ถึงจะบ่คุ้นเคยหรือว่าคุ้นเคย พี่น้องทักเลยครับอันนั้นมันจะเป็นการสร้างมีการไปก่อน ก่อนจะเข้ารับชมทุกครั้งให้พี่น้องกดไลค์คือกดถูกใจ